สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของเม็ดแมงลักเลยค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าเม็ดแมงลักเนี่ยค่ะ เป็นอาหารสุขภาพเลยนะคะ วันนี้มีวิธีการแช่ที่สำคัญนะคะ สะอาดไม่เหม็นด้วยค่ะ สามารถเก็บได้นานด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ เวลาเราซื้อเม็ดแมงลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะคะ ให้ดูวันเดือนปีที่ผลิตเป็นหลักเลยค่ะ ให้เลือกที่เม็ดแมงลักใหม่ๆไว้ก่อนนะคะ เลือกดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งจะใช้เม็ดแมงลักอยู่ที่ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะเทสน้ำก่อนเลยค่ะ อันนี้คือน้ำที่อุณหภูมิห้องนะคะ น้ำปกติที่เราทานนี่แหละค่ะ อุณหภูมิ 31 องศานะคะ อันนี้เราไม่ใช้ค่ะ เราจะใช้ที่น้ำร้อนนะคะ 72 องศานั่นเองค่ะ จะกี่องศาก็ได้นะคะ ขอเป็นน้ำร้อนจัดเป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ สังเกตดูนะคะ เราใส่เม็ดแมงลักลงไปในน้ำร้อนนะคะ พองทันทีเลยค่ะ พองขึ้นทันทีเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราจะแช่ทิ้งไว้ 5 นาทีนั่นเองค่ะ หลังจากครบ 5 นาทีนะคะ ให้หาตะแกรงแบบนี้เลยค่ะ ตาถี่ๆแบบนี้นะคะ เทเม็ดแมงลักลงไปได้เลยค่ะ เทลงไปเรียบร้อย อันนี้เราจะได้เม็ดแมงลักนะคะ จากนั้นนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้เนื้อใสนะคะ ที่สำคัญเก็บได้นานขึ้นด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เม็ดแมงลักเนื้อใสๆนะคะ พร้อมนำไปเก็บแล้วค่ะ หาภาชนะมาใส่นะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำเล็กน้อยค่ะ ปิดฝาเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ แช่ที่ช่องปกตินี่แหละค่ะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ปิดฝาเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะสามารถเก็บได้ 2 สัปดาห์เลยค่ะ สะอาดไม่มีเนื้อทรายติดแน่นอนค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ